ช็อกวงการหมอลำค่ะอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงประกาศเลิกกับสามีพี่อิดสิ้นสุดทางรักลดสถานะเหลือแค่พ่อแม่ของลูกสาวขอโทษแฟนๆทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะไม่วายเจอดราม่าอีก เป็นหมอลำสาวที่ช่วงนี้เจอมรสุมชีวิตไม่หยุดจริงๆค่ะสำหรับอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงหรืออ๋อมแอ๋มละไมแสงทองเธอเพิ่งประสบอุบัติเหตุรถพังยับเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาทำเอาแฟนๆตกอกตกใจล่าสุดดราม่ายังไม่จบอ๋อมแอ๋มประกาศเลิกสามีโดยได้โพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะขออนุญาตใช้พื้นที่นี้นะคะหลายเดือนที่ผ่านมาอ๋อมแอมกับพี่อิดได้ตัดสินใจถอยกันคนละก้าวมาสักพักแล้วถึงสถานะจะเปลี่ยนแต่เราทั้งสองยังคงไว้ถึงความเป็นพ่อและแม่ของน้องไออุ่นซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนได้ไม่ได้บาดหมางไม่ได้ทะเลาะไม่ได้โกรธเคืองกันทุกอย่างมีเหตุและผลความรักมันเดินทางมาถึงจุดที่อิ่มตัวถึงทางตันหากฝืนดันต่อมันคงจะไม่ไหวและรู้สึกไม่ดีไปกว่านี้ทางออกที่ดีที่สุดก็คือถอยกันคนละก้าวและไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้อ๋อมแอมก็คงยังรักและเคารพพี่อิดเสมอในฐานะพ่อของลูกก็ยังคงเหมือนเดิมตลอดไปขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ได้ทำได้เดินร่วมกันมานะคะขอโทษพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงหากการตัดสินใจของเราในวันนี้ทำให้ทุกท่านผิดหวังแต่ขอให้ทุกท่านเคารพการตัดสินใจและเข้าใจว่าเราทั้งสองได้ตัดสินใจกันดีที่สุดแล้วและจะไม่เสียใจเพราะถือว่าเราได้พยายามกันที่สุดแล้วชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปทุกอย่างมีเหตุและผลอ๋อมแอมขอไม่ลงรายละเอียดเรื่องภายในครอบครัวนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รักเมตตาเอ็นดูครอบครัวของเราและน้องไออุ่นตลอดมาอย่าทิ้งกันไปไหนนะคะขอบพระคุณมากค่ะหลังจากจบโพสต์นี้ก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจอ๋อมแอมกันเยอะมากค่ะหลายคนบอกให้เธอสู้ๆยอมรับการตัดสินใจของเธอขอให้อ๋อมแอมเข้มแข็งเพื่อลูกน้อยแฟนๆหลายคนบอกว่าไม่ทิ้งเธอไปไหนแน่นอนจะติดตามอ๋อมแอมและสนับสนุนผลงานของเธอต่อไปค่ะแต่งานนี้ไม่วายมีดราม่าเล็กๆมีชาวเน็ตบางคนบอกว่าเรื่องส่วนตัวไม่น่าจะพูดอ๋อมแอมบอกว่าท่านที่บอกเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องภายในครอบครัวเอามาพูดเดี๋ยวมีดราม่าถูกต้องค่ะจุดนี้แต่ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่เปิดเผยสาธารณะมาตั้งแต่ต้นนายกน้องไออุ่นมี FC แฟนคลับที่ติดตามรักเมตตารวมถึงอ๋อมแอมเองก็มี FC แฟนคลับมากมายที่คอยให้กำลังใจครอบครัวของเราพอมาถึงวันนี้ที่ครอบครัวของเราต้องได้เกิดการเปลี่ยนแปลงหนูมองว่าไม่ผิดที่หนูจะแจ้งให้ทราบเพราะความลับไม่มีในโลกค่ะนี่คือชีวิตจริงไม่อยากให้ใครมารู้ทีหลังแล้วก็ยิ่งจะเสียใจกว่านี้หนูขอบพระคุณทุกท่านนะคะเราจบกันด้วยดีค่ะไม่มีบาดหมางเพราะพี่อิดก็คือส่วนหนึ่งที่สนับสนุนอ๋อมแอมมาตลอดขอให้ทุกท่านรักเราเหมือนเดิมนะคะสำหรับอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงเป็นหมอลำสาวมากความสามารถเกิดเมื่อวันที่ 10 มกราคม พ.ศ.
2539 ปัจจุบันอายุ 27 ปีค่ะ เธอเกิดมาในครอบครัวที่ชอบเพลงลูกทุ่งทำให้อ๋อมแอมซึมซับความเป็นศิลปินตั้งแต่ยังเด็กอ๋อมแอมผ่านการประกวดในหลายเวที จนในช่วงมหาวิทยาลัยอ๋อมแอมทำคอนเทนต์ร้องเพลงลงในโซเชียล หลายคลิปเป็นไวรัลทำให้เริ่มมีแฟนๆติดตามค่ะ จนเธอเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากการเข้าร่วมรายการ I Can See Your Voice และไมค์ทองคำค่ะ ตอนนี้เธอเป็นนางเอกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาอ๋อมแอมประสบอุบัติเหตุวูบหลับระหว่างขับรถ จนรถพุ่งลงคูน้ำข้างทาง โชคดีที่เธอปลอดภัย แม้รถจะพังยับ ซึ่งอ๋อมแอมเคยให้สัมภาษณ์เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอบอกว่าที่จริงแล้วหนูบูชาองค์ปู่พญานาคค่ะ เป็นความเชื่อและพระคุณพ่อแม่ด้วย พ่อแม่หนูเสียไปแล้ว เวลาขับรถหนูจะระลึกถึงท่านตลอดสาธุเด้อคุณพ่อคุณแม่คุ้มครองลูกหลานให้เดินทางปลอดภัย จากสภาพรถหนักมากค่ะ ทุกคนก็เลยงงว่าอ๋อมแอมรอดได้ยังไง อย่างน้อยๆก็ต้องมีบาดเจ็บอะไร แต่หนูไม่มีอะไรเลย ส่วนตัวผู้จัดการก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ เรียกว่าปีนี้เป็นปีที่หนักหนาสาหัสจริงๆค่ะสำหรับอ๋อมแอมเพชรบ้านแพง ก็ขอเป็นกำลังใจให้เธอฝ่าฟันปัญหากลับมาเป็นอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงที่สดใสเหมือนเดิมนะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ